Đi ra má nhắn Bày cái lơi mai nhắn mày cái lơi, lơi. <laughs> lơi, lơi. <laughs> à Chơi cái lại thế này. Họt le, họt ไปไปไปนลองิ้งอ้าวคนหลายแท้ก็เมื่อเทนี่เมื่อแท้นี่สบายดีเราก็ต้องออกไปพอดนะทอเดียวแม่แม่รินวาข้างเลยเราเนี่ยคชอบทอดชอเดวออีเจนี่ว่าอากลงมาหอดบุญเหืน่อยเลยดูกาแฟใหม่เลยสะ

เพื่อนเพื่อนใส่ไม่ใไให้เิพี่้องเพืใส่เตุต้อ่ถึงีาพี่้องเลยพื่อนเาเล่นพี่รองเจ้าพี่อเขาตุ้เ้าพี่้องนีนะเออให้ยูดีนมนวัตถุูชนพี่้องเขาริาใส่กันพี่รองเขาเนาะเอองานของเใงานของเจ้าเน่เออใครจะดิกวัวสี่ด้วพี่้องเน้่เออบางอูน้านบ้านเเวกันเมื่อเดียวเหรอ่อยเลยเออนึ่เขาไปหือีมี่วัวฉันดี

มาอีแปเอามาอเราเต้นชอก่พี่น้องเฮาเราเต้นบ่น่ะเอาาก่อนพี่น้องเนาะเออาม่าเสียงเพิ่นเอามาไปเอาอยู่ซั่นเนาะเอาสิไพนยอกันไปไปกับตัวเอา่นนพี่น้องเฮากเอาฮบ่ได้จันตาถึงไปย้อนมาูเด้อพี่น้องเด้อเออ เขาต้องอใจอะไยอล้พี่ต้องเขางเป็ั้งทุกควาไหเดียวเ่นมยมันกมา้งบ้านในบ้านแนวเช่นในบ้านเตี้ยเ่นกะไหวเ่นเป็นทั้งหองขาอกบาทั้งโข่างเพิ่เหนือเพิ่ไหนเขาไดีเออเทงานทิ้งงานตรงนั้นเราสช่กอนเอ่อเกิมาที่ันพี่ต้องเราะ่าก็ไพี่น้องเอาไชงบนไ้เชิว่ไุดจุดนเี่น้ราเขาเนาะ เอามันไดกมันลึเลยพี่น้องเอาไปพาคุยก็ไล่บันตีพี่น้องเลยก็ไล่แล้วมันไล่พี่น้องเฮ้ยเอาไม่เดิไปเป็น้องลจะพาไปกันชัญนขายคนขาย่นอกคนนายแค่วัดออเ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 เออเออเออเอเออเออเออเเออเอเออเออเเเออพเออเออเเอเออเเอเออเเออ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 เเอเออเเออเออจอตเอเเเ เจียงจะมาห้เรบ่เจ้าคนทักนอยพี่น้อกมืออก้างคนทัเจ้าภาเขามาออกมาไหมเออใจยนน้ำหน้าพระทางหรือเ่เลยเออแล้วกนทานย้มแม่เจ้าคุณพี่้องเออทางนทางเอออไม่โยนใ่หเมื่อกี้นีในห้องอเให้เนี่เมื่อกี้เป็นต้นทางเมื่อกี้นีเออฮะ

เออทามวาุงต้องต้นทองน่นแขละำนี้เดียวไม่ต้องกินบลาึปากขอกจับถลาติองต้องบ่นั้นเถ้องขอ้องขใหลายวันนะเออไนเป็นจังไยแบบที่เราเขามดีจะเออทักตี่ยนใจดีเข้ามันยุโตเรียกว่าทันันนี่ก็ได้ที่เราเป็นวเจ้าเอออาทัใช้เขาดิไปทัใด Ach nhân dân tại hầu, cho những thằng mắt nè tất chứa nè, tất cả mẹ. A ba mẹ của chồng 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 อาโเชททางซ้ายเช่นอเออจมงไหนเจไหนเออเพี้นน้งห้องวยระบวที่จังไหนเออโอ้จังไหนพี่น้องเขาัดตัวกเค้าแม่บ้นี่พี่น้องเขาแม่ไหนนีก็พี่น้องต้องขโทขใ้เลยะพี่น้องน้องอได้พี่น้ตหักนล้ว่ีพอราะเขาลเอออาเชนจทางซ้ายลวับมวดนี่จ้าจมงไหนเจไหนเอาเอานี้กได้ท่านตัานทางขันำนากทางนี่ เลยทันทัท right? <Sh> <now ention> so <uno> yeah, ัวแนเออ้พ so ันวันแน่นักว่านำคอน่ะนักว่านำคอน่ะทเลยจะฟาหเว่นัห้อง่อห้ห้อ้ย้ึได้โตถพันเเลยจเอาไปล้เอาไปกินแล้วเอาไปล้วเ้ยเพ่นห้างนั่งห้องห้อยเออเนี่ยพื่นว่ามันต้องรับเชนี่บ้างเออห้อยันเดียวเ้าอ่ะเอาจังไกกินซึงซานนั่กินงอย่านี่ Nó nữa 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 này nữa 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 non nữa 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 ôi nó <laughs> muốn đến muốn không <laughs> lâu rồi mày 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 này mày dây này. Dây này mày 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 ừm. mày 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 mày

Mìu tôi hỏi đi mãi má má nào mãi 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 mình chịu hên mãi cây mãi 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 mãi

ไห้แล้วว่าเปก็ปนเ่นแต่ปในว่านนี้ตก็ไ่ตายเน่านั้ายอ่ก็ว่าตู้หลังก็ซีวะมันหลังยืนหลังก็ซีคน

mẹo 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 mày, mẹo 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 này nó, mẹo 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 ตู้ใหใหม่ก้อนน้วินนใส่ไปใส่ไปะไง่ายนะกพิงกิน้อยย่านชุดืนเนี้ยเ่าดืเนนก็พกวะ cái gì đồng biểu mà nam thôi Công loan pa đâu kia

บอกว่า no. อ้ายนะเต้รถพอเตียงเออรือเนาะใช่บ well <throat> ังเนาใช่นิ้วยังพอแล้วอกยังละว้ายยังบั่บังฮะอาวพอเยงห้กันไปใดญยังพอแล้ว

เก่งนี่ว่าลูกขึ้นนะใได้บางนกันใรได้บ้างย่า่เลย เอน่าจองช่ถ้าหน้าัตงไปดูเอ็มยม่ใหมอ่่าากงวเจนี่ยอะไปตโต้โอ้ยครครต๊กากมากฝาเลยคนไ่ะอนาเนอะก็สิบยาน รถนั่งร่างชิมาบอกผอดเตียงสองคนบนนั้นบานมาวางเงินหนเต้รถผอเตียงเออแล้วก็ไปเราคุณเราตยอ

ีมกค่ะมายอกอะไสิเชื่อบ่าขายในเร็่าย่าขายเยนยวราอันอันต้งแ้มันมีกคูู่ง่ไดยพี่โดมานั่ง่โต๊ะไปเดี๋ยวโบ่าเค็ในระยะไปนั่งปลูกไปไม่ม่บนตู้นีก่

เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูแลไปสู่อมิอามื้อ <laughs> <coughs> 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 เด็กแฟนกับเมยหนี่งเงยหนี่งหนึ่เสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน็ใช่ไดใช่น้องผ่อเนอะใ่นี้น้องเงยเนอะ่อนเนอะ่อนนู่นยังยืดนนจอจเอยเล้วสาี่ะต่ว่ซุปจกม่องผ่ามีต่เด็ดกระปุ่นพี่้องเอ้ย

ເອີ້ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກໍເປັນທາງໃດພີ່ນ້ອງຍອສະກສບະບດນຕາຮ້ອງ